รูบิกของนักกล้ามครับ
พอเล่นลูกนี้แล้วกล้ามขึ้นเลยนะ
เวลา อุ๊ยโอ้
เพิ่มมาเกือบเท่าตัวครับ
เพิ่มเกือบครึ่งอะครับ เดี๋ยว
บิดไม่ไป
วันนี้บอกเลยว่าจะมารีวิวรูบิคธานอสไอรอนแมนและ
แบล็คแพนเทอร์กับทอ
ใช่ครับและสี่ลูกนี้ก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วครับนี
อุ้ยชน่กันเลย
นี่ก็คือรูบิกเหล็กทั้งสี่ลูกของเรานะครับและรูบิกลูกนี้เนี่ยเพื่อนๆเคยเล่นกันแล้วก็คือคนที่ไปงานรูบิกเราเคยเอารูบิคธานอสไปให้เล่นแล้วคือเพื่อนๆบอกว่าไง
ใช่ โอ้ยหนักมากหนักมาก
พี่อยู่บอกว่าอะไรรูบิกของใคร
รูบิกของนักกล้ามครับ
นักกล้ามโอเค
นี่
รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง
พอเล่นลูกนี้แล้วกล้ามขึ้นเลยนะ
ใช่ครับ <laughs> กล้ามนิ้ว
โอเคเรามาดูรูบิกทั้งสี่ลูกกันเลยครับกล่องเป็นไงครับกล่อง
นี่กล่องจะเป็น
ก็คือเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์ของเขาหรือเปล่านะคุณ
ว าย แซด Model นะครับนี่คือยี่ห้อเขาเนาะโอเคที่กล่องจะมีสีบอกเลยนี่สีทองก็คือ
นี่ครับจะเป็นสติกเกอร์ ธานอส
สีแดง
ไอรอนแมนครับโทนี่สตาร์คของเรา
สีดำ
แบล็คแพนเทอร์
และสีเงินนะ
คอ
ซึ่งอันนี้เราตั้งชื่อเองนะเพราะว่ามันเป็นยังไงรูบิกมันหนักมันเป็นเหล็กเองเราไปดูเลยครับว่ามันเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ มันหนัก อ่ะ เขียบเราเปิดกันเลยนะ
อ่าสีทองเป็นไงสีทอง
นี่
นี่ก็คือเนี่ยพอเห็นสีทองเนี่ย
นี่เราแปะกลับด้าน
ทำไมถึงเรียกธานอสอ่ะสีทอง
นี่ ก็เพราะว่าเนี่ยตรงขอบขอบเป็นสีทองนะเพื่อนๆอืมใช่
อ่าแล้วก็มีสีม่วงด้วยใช่ไหมหันหน้าสีม่วงให้ดูหน่อย
นี่ นี่ครับ
นี่ครับธานอสนะครับ
สุดจัดครับ
โอเคอ่ะสีแดงสิ
สีแดง
ชาร์จโอ้ย
ไอรอนแมนนะ
ไอรอนแมนบอกเลยโทนี่กระตากชอบแน่
อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไก่
โอเค
สีดำใช่ไหม
โอ้แบล็คแพนเทอร์นะ
เฮ้ยอันนี้คือสวยมากมันเคลือบยู
ใช่เป็นเธอ
วี ด้วย
อ่าโอเคต่อมาครับ
ต่อตาบิโด วี
เบอร์มาครับนี่
ตู
อ่าเป็นทอนะครับสีเงินข้อแตกต่างคือสองลูกนี้เนี่ยจะไม่มีสติกเกอร์มานะ
ใช่ครับ ใช่
อันนี้ไม่สติกเกอร์ใช่ไหมมันก็คือมีสี
ครับ มันคือเป็นสีเคลือบในเหล็กเลยใช่
สีลงไปในเหล็กเลยใช่ไหมโอเคมาดูในกล่องเขาแถมอะไรมั่งทุกกล่องน่าจะแถมเหมือนกันหมด
ใช่อย่างแรกจะมีขาตั้งนะครับเพื่อน
อ๋อขาตั้งก็คือตามสีเลยเหรอครับ
ๆใช่ครับนี่
อ่ารูบิกออกมาวางเลยครับโอเคนี่ก็คือทั้งสี่ลูกนะมาพร้อมขาตั้งขาตั้งนี่คือประจำสีเขาเลยเนาะโอเคของแถมมีอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ ใช่ เหมือนกันหมดอย่างแรกคือมีถุงผ้านะเพื่อนๆนี่
อ่าแล้วเราดู อ๋อถุงผ้าสีดำ
ใช่เหมือนกันทุกอันเลยครับส่วนอย่างที่สองจะเป็นน้ำยารูบิกครับ
อ๋อน้ำยารูบิกให้น้ำยามาด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ ใช่ครับเพื่อนๆทุกกล่องเลยครับนี่ไอรอนแมนก็มี
ทุกกล่องเลยใช่ไหมครับ โอเคมีน้ำยาให้ทุกกล่องนะครับอ่า
แล้วก็จะมีเนี่ยไขควงครับเอาไว้ตัด
โอ้แล้วดูแปลกกว่าชาวบ้านเขานึกว่าดาบนะครับเนี่ยก็คือเหมือนกันหมดเลย
อ่าแต่ว่า ใช่แต่ว่าจะมีสองลูกที่ไม่เหมือนเขาจะมีแถมเพิ่มมาคืออะไรครับบอล
เฮ้ย สองอ๋อสองลูกนี้ไม่เหมือนแถมอะไรมาครับ
มันจะเป็นสติกเกอร์นะคะทุกคน นี่เป็นสีขาว
อ่า
ส่วนอันนี้เป็นสีแดงครับ
อ๋อมีสติ๊กเกอร์ให้ก็คือได้สีตามมาตรฐานเนาะ
ใช่
ใช่
อ่าอย่างของธานอสนี่มาตรฐานไหมครับ
ไม่ครับก็คือสีเนี่ยมาตรฐานแต่ว่าจะมีสีม่วงเพิ่มเข้ามาเพื่อความสวยงาม
อ๋อโอเคครับ
ใช่จะสลับกับสีส้มแค่นั้น
แล้วก็อันนี้จะเป็นสีเขียวครับ
โอเคก็คือมีทุกสีว่ากันเถอะ
อืม
อ่าแล้วมีสี
อันนี้เป็นสีทองครับ
แรกกันนะครับที่เขาแถมมาคือคู่มือนะครับนี่
อ๋อมีคู่มือแบบไหนครับ
บอกเหมือนแบบ เป็นการบิด notation นะครับส่วนใหญ่ อ๋อทุกคนผมลืมบอกไปขอโทษนะครับ ก็คือนี่ในถุงน้ำยารูบิกจะมีน็อตกับสปริงนะครับ
อ๋อมีน็อตกับสปริงแถมมาด้วย
ใช่ครับครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวลูกกันครับ มา
อ่า
ธานอสนะ
อ่าดูสีดูนี่ที่เรียกว่าธานอสดูสีสิ
นี่ก็ บอกเลยครับ หนักมากนี่ครับ สี
หนักมากใช่ไหม
นี่ครับเฉดสีเฉดสี
โอ้ยโคตรสวยเลยนะทุกคน
นี่ ใช่ครับ แต่บอกเลยว่าเฉดสีนี่ถือว่าแบบไม่ชินตาจะมองยากนะเพื่อนๆลอง
อ่าโอเคครับ
first turn ก่อนมา
อ่า first turn ครับ
โอ้ first turn ของธานอสเนี่ยคือความรู้สึกเนี่ยมันก็ไม่ได้บิดแบบแย่นะทุกคนคือมันบิดดีเลยแหละ แต่ว่าด้วยความหนักของมันอะเราก็เลยต้องใช้แรงปัดนิ้วเยอะ มันก็เลยแบบอาจจะแบบรู้สึกว่ามันบิดยากอะไรอย่างนี้แต่จริงๆไม่ใช่มันบิดลื่นมาก
อ่าลองบิดเร็วๆสิมันติดมันอะไรไหม
จริงๆเนี่ยก็คือไม่ได้ติดนะ เพราะผมคิดว่า lock up มันจะเยอะกว่านี้ แต่อันนี้ก็คือเจอค่อนข้างจะน้อยเลยนะเพื่อนๆใช่ก็จะมีแต่ก็น้อยนะ
แต่ว่ามี lock up แต่น้อย
ส่วนลูกต่อไปไอรอนแมน first turn ก็จะ ก็จะเล่นพอๆกันนะเพื่อนๆ รู้สึกว่าไอรอนแมนนี่สีอะไรต่างๆ มันจะดูสดอุ๊ย ก็คือ
โต๊ะแตกครับเมื่อกี้รูบิกหนัก
ขอโทษ นี่เฉดสีก็จะประมาณนี้ นี่
มันอันไหนดูง่ายกว่ากันครับสอง
กระเด้งเลยอ่ะ
ครับ
ลูกนี้
รู้สึกว่าธานอสดูง่ายกว่าครับ
อ๋อเพราะอย่างอันนี้มันกลมกลืนกับแดงเนาะ
ใช่ครับแคปลูกต่อไป อันนี้เป็นรูบิกทอใช่ไหม
อ่าฮะ
ลองดู เหมือนลูกนี้นะทุกคน รูบิคธานอสกับไอรอนแมนจะบิดดีกว่านะ
อ๋อไปดีกว่าใช่ไหม
ความรู้สึกใช่ ใช่ลูกนี้ก็แบบ cutting ไม่ได้เลยนะ แต่แบบธานอสไอรอนแมนมัน cutting ได้ไง ลูกต่อไปรูบิกแบล็คแพนเตอร์
อู้สวยอะมันเงามากเลยอะ
คือมันเงาผมชอบมากดูดิ
ครับ
เอาเป็น main cube เลยครับ
เอาไว้แข่งเลยนะ
<laughs> ลูกนี้นี่ก็ รู้สึกว่านะ จะเล่นคล้ายๆกับลูกทอเมื่อกี้นะ แต่ก็เหมือนเดิมครับ จะแบบไม่ได้เล่นดีเท่าธานอสกับไอรอนแมนนะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู cutting corner กันครับ มา
อ่ะมาดูดิว่ามัน cutting ได้ไหมครับ
นี่ครับ cutting ได้นะ แต่ว่าจะต้องออกแรงเยอะหน่อยนะ อุ้ย อ่ะ อันเนี้ย เนี่ย จะต้องออกแรงเยอะมาก
บางรอบก็ไม่ได้ไม่ได้ทุกรอบ
อ่ะ reverse
อ่าโอเคก็คือพอทำได้อยู่ว่างั้นเถอะแต่ออกแรงเยอะ
ก็คือ ใช่ อืม ออกแรงเยอะ ทางที่ดีบิดให้มันเข้าล็อกดีกว่า
เนี่ยครับ
ครับลูกต่อไป เหมือนกับลูกเมื่อกี้เลยครับก็
พอๆกันเนาะ
ใช่ ก็คือใช้แรงเยอะต่อไป เฮ้ย มันไม่ค่อยไปเลยอะทุกคน อ่ะ เดี๋ยว reverse อ๋อ ก็พอได้อยู่ reverse ก็คือลูกนี้เนี่ย cutting ไม่ได้นะทุกคน คือมันต้องน้อยจริงๆถึงมันจะได้ แต่อย่างเงี้ยไม่ได้นะก็
อ๋อต้องนิดเดียว
อืม ต้องนิดเดียวครับ ก็ถือว่า อืม ไม่ ไม่ผ่านนะเพื่อนๆ แถวลูกนี้ เฮ้ย อ๋อ ใช้แรงเยอะเหมือนกัน ลูกนี้ก็ cutting ได้นะคะเพื่อนๆ ก็ถือว่า cutting reverse ได้ แต่ว่ามันก็พอๆกันกับไอ้สองลูกนี้ก็รู้สึกว่า cutting corner เนี่ยลูกนี้ก็คือแย่ที่สุดนะ ส่วนเรื่องลูกอื่นๆก็คือพอๆกันครับ ต่อไปรูบิกสี่ลูกนี้ไม่มีแม่เหล็กนะครับเพื่อนๆ ถ้า
ใช่ครับ
อ่าโอเค
มีนี่จะยิ่งหนักเลยนะ
แต่ถ้ามีนี่น่าจะยกไม่ขึ้นเลยนะ
อืม
<laughs> ใช่ใช่
<laughs>
การปรับนะครับของอันนี้ก็เหมือนรูบิกมาตรฐานเลยเปิดออกมาปุ๊บใช้ไขควงปรับความแน่นหลวม
อ๋อ ก็คือปรับได้แค่นั้นเนาะ
ใช่ครับ
อ่าโอ
เหมือนกันทุกลูกเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปเรามาดู speed กัน แต่ว่าไอ้รูบิกพวกนี้มันไม่ได้เหมาะกับสายแข่งเราอาจจะแบบคงไม่ต้องดูหรอก speed เพราะว่ามันแบบแนวแบบสะสมแนวแบบเอาไว้ตั้งโชว์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามา
อ๋อก็คือ speed ไม่ต้องดูก็ solve ไปดูดูตอน
อืม
solve ก็ได้
ใช่ครับ แต่ว่าสองลูกนี้เราคงจะไม่ได้ solve นะ เพราะจะแก้ยังไง
อ่าโอเคทำมั่วเลยครับ
ทำมั่วทำมั่ว
อะไรบอลทำลูกหนึ่งมั่วครับไอรอนแมน โอเคเราจะให้ลอง solve คนละรอบนะครับ
ได้ครับ
เพราะฉะนั้นเลือกไปคนละลูกไปเลยจะได้แบบไม่ต้องแก้หลายลูกนะเพราะว่ามันไม่ต่างกันสองลูกนี้คงไม่ต้อง solve นะเพราะว่ามันไม่มีสี
ใช่ครับ
อืม
ปกติเลยบอลเฉลี่ยมันสามสิบครับ มาดูครับ มีมองครับ
ไป
คุณไม่มองให้เสร็จตั้งแต่แรกไปเลยเหรอ
เกียร์ speed ก็จะลดน้อยลงเพราะเขาปวดนิ้วครับ
สีค่อนข้างจะมองยากครับ
โอ้โอ้ ปวดปวดนิ้วอ่ะทุกคนอันนี้
<laughs> หนีบนิ้ว
หมุนดีๆครับมันจะหนีบเนื้อได้ครับลูกนี้
ไม่ขนาดนี้
ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเขาเก็บชั้นสองอยู่ครับมือเก็บคีโฮนะ
เก็บชั้นสองเสร็จ หรือยัง โอ้โหมองสียากมากทุกคน
อ่าแล้วมันก็แบบไม่ไม่ได้บิดดีเหมือนลูกแข่งด้วยนะบอล
โห
เฮ้ยเขากำลังเก็บเก็บเหลืองครับเหลือง
ตอนนี้กำลังตึงเครียดครับ
โอเคครับ
สุดเลยเนี่ยโอ้สุดสุด
อ่าเดิมอืมบืบ โอ้โหวาง
วาง
อุ้ย
เลยอุ้ย
เซนเซน center หลุดครับทุกคน
<laughs>
ได้เวลาไปเท่าไหร่ครับโต๊ะนี้โต๊ะบุบไปแล้วครับ
โต๊ะบุบเลยครับ
เวลาห้าสิบสองวิโอ้
ก็คือเพิ่มมาเกือบเท่าตัวครับ
เพิ่มเกือบครึ่งอะครับ
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวตายคิวลองทำมั่งครับผมในบอลบวกไปเกือบเท่าตัวคิวก็น่าจะเสร็จประมาณ
สี่สิบห้าสิบเหมือนกันมั้ง
ไม่ต้องไม่ควรเกินสี่สิบครับถ้าหนึ่งเท่าครับ
ได้อู้โอ้โห
อย่าทิ้งลูกเบาๆนะครับ ถ้าโดนกล้องนี่กล้องแตกครับ
ครับ ผมจะต้องใช้สมาธิมากแล้วก็ไม่ต้องบิด แรง
เฮ้ย เขาทำให้เพื่อนเสร็จแล้ว
ยังยังเฮ้ยสแคมนี้ง่ายอ่ะ ชึบชึบ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยชึบ
เอ้ยอันนั้นไงเออใช่ใช่ใช่ถูกแล้ว
เดี๋ยว
เอ้ย บิดไม่ไปอู้
อู้
นั่นแหละครับ
ยี่สิบหกครับ
เอ้ยก็บวกขึ้นมานิดเดียวเพราะว่า
ก็คือเมื่อกี้สูตรมันง่ายมากเลยครับ
อ๋อได้แต่แคมที่เราเข้ามือพอดี
ได้สคริปต์หรือเปล่า
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้
อ่าโอเคครับ
โอเคเพื่อนๆก็มาสรุปกันนะครับบอกว่าโอ้ยเล่นเมื่อกี้ยังปวดอยู่เลยโอ้ยโอเคเพื่อน
แต่เป็นเป็นรูบิกที่แบบฝึกกล้ามเนื้อนิ้วได้ดีไหม
ๆใช่ ครับเดี๋ยวไปจับลูกปกติตอนนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะเนี่ย
อ่าโอเคครับ
อ่ะคือรูบิกสี่ลูกนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ได้เล่นดีเหมือนลูกแข่งหรือลูกอะไรต่างๆนะเพื่อนๆก็คือแบบถือว่าก็พอบิดได้นะแต่ว่าแบบเหมาะสำหรับสายสะสมหรือว่าแบบเอาไว้ตั้งโชว์อะไรอย่างนี้ก็โอเค่นะครับ
อาแต่บิดดีกว่าไอ้พวกรูบิกดาบพิฆาตอสูรไหมล่ะไอ้รูบิกพวกที่เป็นลายการ์ตูนอะ
เอาตรงๆก็คือ
หรือว่าพอกัน
อันอันนู้นน่ะดีกว่าเพราะรู้สึกว่ามันเบากว่าแล้ว
อ๋อนี่มันหนัก
มันบิดแล้วมันไม่ปวดไงอ่าใช่แต่นี้ก็บิดดีนะก็
อ๋อโอเคครับ ข้อดีของเขาคือเอาไว้สะสมแล้วสวยงาม
ใช่แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือแล้วจะได้มีกล้ามอย่างเงี้ยเนี่ยกล้ามกล้าม
โอเคครับ
<laughs> อ่าใช่ครับ
เดี๋ยวแต่ละลูกก็นี่ครับสวยงามครับ
อืมใช่ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
กดติดตาม
ให้กับช่อง อี คิว
เลบอน
Family Fun นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวครับอย่าเพิ่งไปครับ
ฮะ
ก็คือช่วงนี้ปิดเทอมเรามีเวลาถ่ายคลิปเยอะขึ้นแล้ว
อ๋อ ใช่ใช่
เพื่อนๆเนี่ยอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาเลยคำถามคลิปนี้คืออยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์มาเดี๋ยวเราจะจัดให้ตามคำขอเลยนะ
อ่าคอมเมนต์มาเลย อ่าเดี๋ยวจัดให้อย่างงามเลยครับ
อ่าโอเคสำหรับรูบิกทั้งสี่ลูกนี้เนี่ย อีคิวชอบลูกไหนที่สุดครับ
ผมชอบธานอสครับ
ผมชอบรูบิกสองลูกนี้เลยครับ
อ๋อ
เพราะ
<laughs> ชอบทั้งสองลูก
ผมเอา ผมชอบ ลูกดำครับเพราะว่ามันเล่นดีครับ
แบล็คแพนเตอร์ใช่ไหม อืมลาไปก่อนครับบ๊ายบายวู้